โอ้โหครับตรงนั้นมีเห็ดระโงกนะครับ ดอกใหญ่เลยครับผมโอ้น่าเสียดายนะครับบานนะครับผม โอ้ โหมาไม่ทันนะครับ ดูฮะ ปาด โอ้ดูครับ นี่ดอกนี้สวยครับ นี่ครับผม โอ้สวยมากนะครับ นี่ครับ เวลาไปแกงเคี้ยวกรุบๆนะครับผมนิดๆนะครับผมอยู่ริมทางเลยครับ เห็ดข้าวกำนะครับผม นี่ครับผม
ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับ
ตอนนี้ก็มาเจอเห็ดข้าวกำ เห็ดข้าวกำครับผม
ก็วันนี้พาทุกท่านมาเข้าป่าหาเห็ดนะครับ เจอดอกแรกนะครับ อันนี้คือเป็นเห็ด ข้าวกำนะครับ นี่ครับเห็ดข้าวกำจะเป็นอย่างนี้นะครับ จะเป็นดอกสีม่วงนะครับ
เป็นแบบนี้นะครับ
ผมเป็นเห็ดผึ้งนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองหา
มาดูอีกครับผม
ดูนะครับว่าผมจะได้เยอะไหมนะครับ
บริเวณนี้ก็จุดที่เคยออกนะครับ
ไปครับลุยครับผม
ส่วนเห็ดอันนี้เป็นเห็ดผึ้งนะครับผม ยังดอกเล็กๆอยู่นะครับ เห็ดตะไคร้ครับพี่น้อง เห็ดไข่นะครับ นี่ครับผม งามๆครับ โอ้โหครับตรงนั้นมีเห็ดระโงกนะครับ ดอกใหญ่เลยครับผมโอ้น่าเสียดายนะครับบานนะครับผม โอ้ โหมาไม่ทันนะครับ ดูฮะ ปาด ดอกใหญ่เลยนะครับผมดูครับ นู่นครับผม โอ้ดอกใหญ่เลยนะครับ โอ้ โอ้ดูครับ โอ้ เมื่อคืนก็มีฝนตกลงมานะครับ โอ้หักเลยนะครับ โดนฝนนะครับผม ยังมีเห็ดผึ้งอีกหนึ่งดอกนะครับ นี่ดอกนี้สวยครับ นี่ครับผม ออกไปเรื่อยๆครับผม นู่นครับอีกดอกหนึ่งครับผม สองดอกนะครับ นู่นครับแล้วนี่อีกดอกหนึ่งครับผม อ๋อตัวนี้บานแล้วนะครับ ตรงนี้สวยครับผมสวยครับ โอ้สวยมากนะครับ ตรงนี้เป็นเห็ดดางแหนะครับ เห็ดชนิดนี้หน้าตาไม่สวยนะครับ หน้าตาไม่น่ากินนะครับแต่อร่อยนะครับผมชอบเห็ดชนิดนี้มากนะครับ นี่ครับผมจะเป็นข้างล่างจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับอร่อยมากนะครับผมชอบมากนะครับ นี่ครับผม เก็บให้หมดครับนี่ครับ อ๋อตรงนั้นมีอีกครับผม นี่ นี่ครับ เวลาไปแกงเคี้ยวกรุบๆนะครับขมนิดๆนะครับผม ไม่ขมมากนะครับอร่อยนะครับผม นี่ครับเล็กๆเก็บเอาหมดเลยนะครับ ของอร่อยครับผม อยู่ริมทางเลยครับ เห็ดข้าวกำนะครับผม นี่ครับผม โอ้นี่ด้วยครับผม อย่างนี้กำลังสวยเลยนะครับ นี่ครับผม ต้องหาดูนะครับหาดูนะครับผม น่าจะมีอีกนะครับ ดอกใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ นี่ครับผม นี่ครับผม โอ้ นี่ครับ เดี๋ยวลองเคลียร์ดูอีกนะครับ อีกดอกหนึ่งครับผม ดอกใหญ่ครับผม นี่ครับ ผมเก็บใส่ถุงนะครับ เดี๋ยวมารวมกันนะครับดูที่ว่าจะ ได้สักเท่าไหร่นะครับ เห็ดข้าวก่ำนะครับผม เห็ดผึ้งแดงนะครับ ก็เป็นปลายฤดูกาลแล้วนะครับผม จะหมด หน้าแล้วนะครับ ก็จะมีเห็ดอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ยังไม่ออกนะครับผมเป็นเห็ด โคนนะครับหรือว่าเห็ดปวกข้าวดอนนะครับผม อันนั้นจะออก นี่คือเห็ดไข่นะครับ เห็ดปวกข้าวดอนจะออกหลังจากนี้นะครับเดี๋ยว เห็ดพวกนี้หมดนะครับก็จะเป็นเห็ดปวกข้าวดอนนะครับเป็นเห็ดชุดท้ายนะครับผม ก็จะหมดฤดูเห็ดนะครับผม ต่อไปก็ รอฝนหน้าฝนปีหน้านะครับ นี่ครับผม ก็ได้พอได้กินอยู่นะครับผมยังพอได้กินอยู่นะครับเห็ดรวมๆนะครับผม ก็เดี๋ยวดูอีกสักพักนะครับดูอีกสักพักนะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ